ท่านสมาชิกสหกรณ์ออมทรัพย์ตำรวจแห่งชาติจำกัดที่เคารพรัก ผมพลตำรวจเอกนิพจน์ วีระสุนทร ประธานกรรมการสหกรณ์ออมทรัพย์ตำรวจแห่งชาติจำกัด ผมขอขอบคุณทุกท่าน ที่ให้ความไว้วางใจ เลือกผมเข้ามาทำหน้าที่ประธานกรรมการของสหกรณ์ ผมได้ดำเนินการบริหารงานของสหกรณ์มาเป็นระยะเวลา เกือบ1 เดือนแล้ว ผมขอเรียนว่า ผมได้ดำเนินการตามนโยบาย ไปบางส่วนแล้ว และจะให้ดำเนินการเสร็จสิ้นไปโดยเร็ว ในวาระดิถีขึ้นปีใหม่ 2565 ในนามของคณะกรรมการ ที่ปรึกษา และเจ้าหน้าที่ของสหกรณ์ ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลก ได้โปรดดลบันดาล ให้ท่านสมาชิกและครอบครัว ปราศจากโรคภัย ประสบแต่ความสุข ความเจริญ ประสงค์สิ่งใดขอให้สมปรารถนาทุกประการเทอญสวัสดีปีใหม่ครับ
ความพลั้งพลาดล่วงเกิน